สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับ นี่คือ 360 องศา Go Green ช่วงเวลาของคุณ ช่วงเวลาของโลกกับผมแซคธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณ กับมิติใหม่ channel 5 Go Green ภายใต้สถานีเพื่อความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อมในข่าวภาคค่ำททบ 5 วันนี้ครับ เรื่องจริงความเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสุดขั้วน่าติดตามดังนี้ครับ กวางโจวส่งสัญญาณอันตราย สัปดาห์เดียวมีคนป่วยไข้เลือดออกพุ่ง 73% เทียบแล้วมากกว่าผู้ป่วยของทั้งเดือนสิงหาคม โลกรวนทำราคากะหล่ำปลีเกาหลีใต้ป่วน เจอแพงแน่ในฤดูทำกิมจินี้ อากาศที่เลวร้ายก็ทำให้ยางในไทยและจีนลดเช่นกัน ส่งผลราคาพุ่งสูงสุดในรอบ 13 ปี ในการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้ จับตาชีพจรท้องทะเลไทย ผ่านวิกฤตการณ์ภัยคุกคามชีวิตพยูนในอันดามัน กับผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง คุณสุมนาขจรวัฒนากุล ในการจับตาสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานโลกศุกร์ที่ 18 ตุลาคม 2567 มาเริ่มที่การติดตามการรายงานการแพร่ระบาดของโรคร้าย ที่การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ มีส่วนสำคัญต่อความรุนแรงของสถานการณ์โรค จนควบคุมดูแลได้ยากขึ้น เราไปดูเรื่องนี้ที่จีนนะครับ เมื่อ ล่าสุดครับทางการกวางโจวรายงานแค่เพียง 1 สัปดาห์ พบผู้ป่วยไข้เลือดออกพุ่งพรวด 73% คิดเป็นจำนวนผู้ป่วยที่มากกว่าเดือนสิงหาคมทั้งเดือน ก็หลังจากการที่ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคเมืองกวางโจวประเทศจีนพบการแพร่ระบาดของไข้เลือดออกทั่วโลกเพิ่มขึ้นอย่างมากมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมครับนับตั้งแต่นั้นมาครับผู้ป่วยในมณฑลกวางตุ้งก็เพิ่มขึ้นตามมาด้วย โดยเฉพาะในสัปดาห์เดียวระหว่างวันที่ 30 กันยายนถึง 6 ตุลาคม มีคนป่วยถึง 1,770 ราย ซึ่งมากกว่าจำนวนผู้ป่วยตลอดทั้งเดือนสิงหาคม 73% ที่มีอยู่ที่ 1,220 รายครับขณะที่ล่าสุดครับสัปดาห์ที่แล้วกวางโจวก็รายงานว่ามีผู้ป่วยไข้เลือดออกอีก 437 ราย เพิ่มขึ้นถึงเกือบเท่าตัวเมื่อเทียบกับสัปดาห์ก่อนหน้าที่พบแค่ 252 รายครับในจำนวนนี้ 360 รายนั้นเป็นการติดเชื้อภายในท้องถิ่น ส่วนที่เหลือเป็นผู้ป่วยที่มาจากต่างประเทศ และยังมีผู้ป่วยอาการรุนแรงถึง 3 รายครับซึ่งถือเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนที่มีการพบผู้ป่วยอาการวิกฤตครับอย่างไรก็ตามแม้จะยังไม่มีการรายงานคนเสียชีวิต แต่ก็ถือเป็นสัญญาณที่ไม่ดีนักที่แสดงให้เห็นถึงจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับที่ตอกย้ำความรุนแรงของโรคไข้เลือดออกที่เราคนไทยก็ไม่ควรละเลยครับศูนย์ป้องกันและควบคุมโรคแห่งยุโรปหรือ ECDC ได้รายงานว่าตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยครับมีผู้ป่วยไข้เลือดออกทั่วโลกแล้วมากกว่า 13 ล้านรายนะครับเสียชีวิต 8,500 รายครับสำหรับปัจจัยที่ทำให้การแพร่ระบาดของไข้เลือดออกเร็วไปทั่วโลกนั้นก็เช่นการขยายตัวของเมืองการขาดสุขอนามัยการเดินทางระหว่างประเทศและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ทำให้มีฝนตกหนักและอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับและเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดจากการเดินทางจากโรคจากการเดินทางนะครับด่านศุลกากรจีนจึงออกประกาศซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 9 ตุลาคมครับให้มีการทำความสะอาดสินค้านำเข้าตู้คอนเทนเนอร์และพื้นที่ท่าเรืออย่างเข้มงวดรวมถึงให้มีการตรวจสอบผู้ที่เดินทางเข้ามานะครับว่ามีอาการป่วยจากไข้เลือดออกหรือไม่อย่างไรก็ตามครับทางการสาธารณสุขฮ่องกงก็มีรายงานว่ามีผู้ป่วยไข้เลือดออกล่าสุดครับในช่วงไม่ถึง 10 เดือนของปีนี้จำนวน 85 รายแล้วซึ่งก็มากกว่าจำนวนผู้ป่วยตลอดทั้งปีของปีที่แล้วด้วยที่มีอยู่เพียง 62 รายครับที่น่าสนใจก็คือว่าในจำนวนนี้มี 8 รายเป็นผู้ป่วยที่นำเชื้อเข้ามาจากต่างประเทศในช่วงวันที่ 4 ถึง 9 ตุลาคมทั้งหมดนะครับโดยเป็นการเดินทางเข้ามาจากมณฑลกวางตุ้งจุดที่มีการแพร่ระบาดที่ผมกำลังรายงานให้ผู้ชมทราบข้อมูลนี้ครับ เป็นสัญญาณภัยคุกคามคุณภาพชีวิตเราอย่างน่ากังวลอย่างมากเลยนะครับไปติดตามต่อกับผลกระทบจากการมีสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานนะครับที่เกิดขึ้นกับประเทศเพื่อนบ้านของเราอีกประเทศครับซึ่งทำให้เกิดผลกระทบต่อราคาสินค้าเกษตรที่จะเอาไปทำอาหารประจำชาติเมื่อ ราคากะหล่ำปลีในเกาหลีใต้ณปัจจุบันกำลังส่งสัญญาณเตือนจากโลกรวนเพราะจะทำให้ชาวเกาหลีใต้เจอกับกะหล่ำปลีที่แพงก่อนฤดูทำกิมจิที่จะมาถึงในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ครับกะหล่ำปลีนั้นเป็นวัตถุดิบหลักในการทำกิมจิซึ่งเป็นอาหารประจำชาติและก็มีการบริโภคกันมากที่สุดในเกาหลีใต้นะครับราคากะหล่ำปลีจึงมีอิทธิพลโดยตรงต่อค่าครองชีพของประชาชนและส่งผลกระทบอย่างกว้างขวางไปยังหลายภาคส่วนตั้งแต่โรงอาหารในโรงเรียนไปจนถึงโรงอาหารในค่ายทหารครับและแม้จะยังเหลือเวลาอีกกว่า 1 เดือนก่อนเข้าสู่ฤดูการทำกิมจิหรือที่เรียกว่ากิมจางนั้นซึ่งจะเริ่มขึ้นในปลายฤดูใบไม้ร่วงถึงต้นฤดูหนาวแต่ก็พบสัญญาณแล้วว่าราคากะหล่ำปลีจะเริ่มปรับตัวสูงขึ้นกว่าที่เคยเป็นมาครับศูนย์วิจัยราคาของเกาหลีคาดการไว้ว่าราคาขายปลีกกะหล่ำปลีในเดือนพฤศจิกายนต้นฤดูกิมจังนั้นจะสูงกว่าปีที่แล้วถึง 22.5% ครับโดยราคาขายเฉลี่ยต่อหัวประมาณ 5,300 วอนหรือ 143 บาทหากเป็นเช่นนั้นก็จะถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ราคาขายปลีกกะหล่ำปลีจะสูงกว่า 5,000 วอนต่อหัวในช่วงต้นฤดูกิมจังครับราคานี้ก็ยังต่ำกว่าราคากะหล่ำปลีในปัจจุบันอยู่ประมาณ 40% เลยนะครับเนื่องจากว่าเป็นราคากะหล่ำปลีที่ได้รับผลกระทบมาจากฤดูร้อนที่ยาวนานแล้วก็อากาศที่ร้อนขึ้นรวมถึงการมีฝนตกหนักในปีนี้ครับและแม้อากาศในเกาหลีใต้จะเริ่มเย็นลงแล้วแต่ราคาขายส่งของกะหล่ำปลีปัจจุบันก็ยังอยู่ที่ประมาณ 8,900 วอนซึ่งเพิ่มขึ้น1 ถึง 128% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วครับอย่างไรก็ตามราคากะหล่ำปลีในเดือนพฤศจิกายนก็มักจะลดลงเพราะว่าเป็นฤดูเก็บเกี่ยวผลผลิตโดยราคาต่ำสุดจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมและมกราคมของทุกปีด้วยนะครับแต่ชาวเกาหลีใต้ก็คงหนีไม่พ้นที่จะต้องบริโภคและก็จ่ายแพงจากโลกที่รวนขึ้นนะครับในช่วงเวลานี้ที่ส่งสัญญาณให้เตรียมต้องระวังตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปครับ จากเรื่องของกิมจิก็มาดูเรื่องใกล้ตัวคนไทยบ้างนะครับสื่อต่างชาติรายงานครับสภาพอากาศสุดขั้วก็ทำให้เกิดผลกระทบกับสินค้าเกษตรทั้งของไทยและจีนเช่นกันนะครับเมื่อ รอยเตอร์สรายงานสภาพอากาศที่เลวร้ายทำการผลิตยางพาราในไทยและจีนลดลงครับส่งผลให้ราคายางพุ่งสูงสุดในรอบ 13 ปีการผลิตยางพาราในไทยซึ่งเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดในโลกและในจีนที่เป็นผู้ผลิตอันดับ 5 กำลังลดลงอย่างมากนะครับจากฝนในฤดูมรสุมที่ตกหนักเกินไปหลังจากที่ไทยก็มีภัยแล้งมาก่อนหน้านี้ส่วนจีนก็เจอกับความเสียหายจากพายุไต้ฝุ่นยางงิซึ่งส่งผลให้ผลผลิตยางพาราลดลงและราคาถีบตัวสูงขึ้นครับสัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่ตลาดโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนั้นพุ่งขึ้นสูงสุดในรอบ 13 ปีที่ 419.7 เยนหรือเกือบ 105 บาทต่อกิโลกรัมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสถานการณ์นี้คาดทำให้การผลิตยางธรรมชาติซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในภูมิภาคเอเชียจะลดลงไปถึง 4.5% ในปีนี้ครับปกติแล้วยางพาราจะมีการผลัดใบนะครับซึ่งก็เป็นช่วงที่จะมีผลผลิตต่ำสุดครับอยู่ระหว่างในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคมครับก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตที่สูงสุดซึ่งมักจะกินเวลาไปจนถึงเดือนกันยายนครับแต่ปีนี้อุณหภูมิที่ร้อนจัดประมาณ 40 องศาเซลเซียสในช่วงไตรมาสแรกนะครับทำให้ฤดูผลัดใบอาจจะยืดเยื้อออกไปเนื่องจากว่าต้นยางจะเติบโตได้ช้าลงในสภาพอากาศที่ร้อนเกินไปครับขณะที่หลังจากคลื่นความร้อนผ่านไปแล้วก็กลับมาเจอกับฝนตกหนักและน้ำท่วมในพื้นที่ปลูกยางพาราหลายแห่งในประเทศไทยในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้อีกด้วยครับความแปรปรวนของสภาพอากาศนี้จึงส่งผลกระทบอย่างมากต่อความถี่ในการกรีดยางและการผลิตน้ำยางโดยรวมทำให้ผลผลิตยางในไทยนั้นที่คิดเป็นประมาณ1ใน 3 ของผลผลิตทั่วโลกคาดจะลดลงประมาณ 10-15% ตามการประเมินของนักวิเคราะห์ครับส่วนจีนเองครับก็ได้รับผลกระทบจากไต้ฝุ่นยางงิซึ่งเป็นพายุที่รุนแรงที่สุดในเอเชียปีนี้นั้นได้ทำให้พื้นที่ปลูกยางสำคัญในไหหนานเสียหายกว่า 160,000 ไร่คิดเป็น 2.1% ของพื้นที่ปลูกยางทั้งหมดของจีนด้วยนะครับจึงเป็นอีกรูปแบบของผลกระทบจากสภาพอากาศสุดขั้วที่มีต่อเราทุกคนเป็นลูกโซ่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ ผมกำลังชี้ผู้ชมเห็นถึงความหลากหลายของข้อมูลที่เป็นปัจจัยเสี่ยงกับชีวิตเราในทุกๆด้านจากปัญหาสิ่งแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศย้ำการ Go Green ด้วยการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเราจะหยุดยั้งและรับมือกับโลกที่เปลี่ยนแปลงในทุกเรื่องนี้ได้นะครับ ส่วนสำหรับช่วงการพูดคุยเมื่อการ Go Green วันนี้เราจะมาจับตาสถานการณ์ชีพจรท้องทะเลไทยผ่านวิกฤตภัยคุกคามที่เกิดแก่ชีวิตพยูนในขณะนี้ครับจะมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรแล้วพยูนไทยกำลังอยู่ในสถานภาพย่ำแย่ขนาดไหนไปฟังจากผู้ที่รับผิดชอบดูแลเรื่องนี้โดยตรงเลยนะครับกับผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งคุณสุมนาขจรวัฒนากุลครับ สวัสดีครับท่านผอ.ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมาร่วมรายการอีกครั้งนะครับวันนี้จะบอกข้อมูลอะไรกับพยูนครับ
ค่ะ คือเดี๋ยวเราจะมาฟังข้อเท็จจริงนะคะว่าพยูนของเรานี้เหลือมากน้อยแค่ไหนนะคะในทะเลไทยเพราะทุกคนก็คงทราบว่าทราบข่าวแหล่งหญ้าทะเลเสื่อมโทรมอะค่ะ
ครับ
คงจะเป็นห่วงน้องพยูนว่าจะมีอาหารกินกันหรือเปล่า
ความวิกฤตของเขาจะฟ้องถึงชีพจรท้องทะเลไทยเราด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
งั้นน่าสนใจอย่างยิ่งพักสักครู่มาติดตามกับ 360 องศา Go Green ครับ